ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ในขณะนั้นเองเฉินเซี่ยงก็ได้มองเห็นห้วงมิติทางด้านหน้าเกิดบิดเบี้ยวราวกับมีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ที่อีกฟากของห้วงมิติ ทั้งเขาและหญิงกวงต่างจดจ้องไปยังตำแหน่งดังกล่าวครั้นแล้วทั้งสองก็มองเห็นกรงเล็บสีดำแทรกตัวออกมาจากห้วงมิติที่บิดเบี้ยว สมควรเป็นมารฝันมิติเวลาจริงๆหญิงกวงกัดฟันเห็นทีว่าพวกเราจะต้องสู้กับมันอย่างสุดกำลัง ไม่พวกเราจะต้องหนี ว่าแล้วเฉินเซี่ยงก็กระตุ้นกระจกเทพหกวิถีเหาะทะยานทันที อย่าพยายามให้เสียเวลาเปล่าภายในสถานที่ต้องสาปแห่งนี้ไม่ควรมีที่ปลอดภัยสำหรับพวกเรา หญิงกวงตะโกนขึ้น เฉินเซี่ยงไม่สนใจถ้อยคำของหญิงกวงยามนี้เขาคิดแค่ว่าจะต้องหลบหนีไปจนกว่าจะมีสถานการณ์ปลอดภัยหลังจากนั้นจึงเริ่มตามหาเฉินเทียนหูก่อนจะหาทางออกจากอาณาเขตดาราปีศาจ ถ้าหากไม่มีอะไรผิดพลาดอาณาเขตดาราปีศาจก็สมควรมีอาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีกัวซึ่งเผ่าปีศาจวิญญาณหนีกัวถูกผนึกอยู่ในอาณาเขตดาราปีศาจมาตั้งแต่ช้านานหากอาณาเขตดาราปีศาจมีการพัฒนาเผ่าปีศาจวิญญาณหนีกัวก็ควรได้พัฒนาความแข็งแกร่งไปพร้อมๆกับอาณาเขตดาราปีศาจ ต้องไม่ลืมว่าเฉินเจินอีก็คือจักรพรรดิปีศาจวิญญาณหนีกัวและนางมีความสนิทสนมกับเฉินเซี่ยงเพียงแต่ภายหลังนางออกเดินทางไปกับเป่ยเจินเจินและหลงเสวี่ยอี ครั้งล่าสุดที่เฉินเซี่ยงได้พูดคุยกับเซียวเซียงหลินเขาก็ได้รู้มาว่าเฉินเจินอีกลับเข้าสู่อาณาเขตดาราปีศาจแล้ว ฉะนั้นหากได้มีการติดต่อกับเฉินเจินอีก็ย่อมมีโอกาสทำความเข้าใจถึงสถานการณ์ของที่นี่ พวกเราต้องลดความเร็วลง หญิงกวงตะโกนขึ้นอย่าลืมว่าที่นี่คืออเวจีดารา ฉะนั้นมันอาจมีภัยคุกคามอื่นอยู่ด้านหน้า ผู้อาวุโสไม่ต้องกังวลข้ามีวิธีตรวจจับอันตรายจากด้านหน้า เฉินเซี่ยงกล่าวและยังคงไม่ลดความเร็วลง ปัจจุบันกระจกเทพหกวิถีไม่ได้เหาะทะยานด้วยความเร็วระดับสูงสุดซึ่งเฉินเซี่ยงตั้งใจที่จะสลัดหนีการติดตามของมารฝันมิติเวลาเพียงเท่านั้น ระหว่างที่กระจกเทพหกวิถีเหาะทะยานอยู่นั้นหญิงกวงก็ได้ตรวจจับการเคลื่อนไหวรอบๆตัวเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ในทุกขณะ ทางด้านของเฉินเซี่ยงก็มีการตรวจจับการเคลื่อนไหวเช่นกัน ส่วนน้องสาวเสี่ยวจิงได้มุ่งเน้นการตรวจจับไปยังทิศทางด้านหน้า ผ่านไปได้สักพักหญิงกวงก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นเนื่องจากกระจกเทพหกวิถียังไม่ได้พบเจอกับอันตรายใดๆอันที่จริงหญิงกวงไม่ได้รู้ถึงสถานการณ์ที่แท้จริงของอเวจีดาราแต่ในสมัยที่เขาอยู่ในนภาศักดิ์สิทธิ์เขามักได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับความน่ากลัวของอเวจีดารา ดังนั้นเขาจึงมีความระมัดระวังเป็นอย่างมาก หญิงกวงถูกอัญเชิญมาที่ขุนเขาหมื่นจักรวาลมานานมากแล้วและอันที่จริงเขาถูกบังคับให้เข้าสู่สภาวะหลับไหลโดยจะถูกปลุกก็ต่อเมื่อมีเหตุจำเป็นเท่านั้น ด้วยการที่เขาหลับไหลมาเป็นเวลานานเมื่อตื่นขึ้นมาเขาก็เกิดความต้องการที่จะใช้ชีวิตและนี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาจึงระมัดระวังตัวเป็นอย่างมากในยามนี้ หลังจากกระจกเทพหกวิถีหอทยานได้ประมาณครึ่งวันพวกเขาก็อยู่ไกลจากตำแหน่งที่มีแขนปีศาจปรากฏขึ้น เฉินเซี่ยงควบคุมให้กระจกเทพหกวิถีลดความเร็วลงแต่ทว่าหญิงกวงยังไม่ได้ผ่อนคลายท่าทีโดยหันมองไปรอบๆก่อนจะกล่าวขึ้นว่าเจ้าหนูแม้พวกเราจะออกมาไกลแล้วแต่ข้ายังสัมผัสได้ว่าเจ้าสิ่งนั้นตามพวกเราอยู่เจ้าไม่รู้สึกถึงมันหรอกหรือ เฉินเซี่ยงหลับตาเพ่งจิตครั้นแล้วเขาก็ค้นพบความผันผวนทางพลังวิญญาณและพลังมิติ ต่อให้พวกเราจะหนีมาไกลแล้วแต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามอย่างถึงกฎพลังมิติเวลามันก็ควรไล่ตามพวกเราได้ในชั่วพริบตา หญิงกวงกล่าวขณะที่กระชับดาบเลิกคิดที่จะหนีต่อไปถ้าพวกเรายังเอาแต่หวาดกลัวเจ้าสิ่งนั้นก็จะไล่ตามพวกเราไปตลอด เฉินเซี่ยงไม่เห็นด้วยกับความคิดของหญิงกวงเป็นเพราะเขาไม่ได้มีความแข็งแกร่งเหมือนกับหญิงกวงหากมันฝันมิติเวลาเป็นปีศาจที่น่าสะพรึงตามคำเล่าลือเขาก็คงไม่อาจต้านทานมันได้นานนัก อย่างไรก็ตามยามนี้เขาไม่มีทางหลบหนีมารฝันมิติเวลาได้พ้น ดังนั้นเขาจะต้องเผชิญหน้ากับมัน พับผ่าสีเห็นทีว่าจะต้องลองวัดกับมันสักตั้ง เฉินเซี่ยงกัดฟันกล่าว หญิงกวงกับเฉินเซี่ยงยืนอยู่บนกระจกเทพวิถีโดยกำลังรอให้ปีศาจมารฝันทะลุออกมาจากห้วงมิติชั้นที่สอง ผ่านไปได้ประมาณหนึ่งชั่วยามในที่สุดพวกเขาก็เห็นท่อนแขนอันยาวเหยียดแทรกออกมาจากห้วงมิติ พื้นผิวของท่อนแขนนั้นเป็นเมือกสีแดงเลือดดูน่าสยดสะเอียนแม้ยามนี้จะมีเพียงท่อนแขนที่ยื่นออกมาแต่ก็ทำให้ทั้งสองต้องขนลุกชูชัน หญิงกวงแผ่เสียงคำรามพร้อมตวัดดาบฟาดฟันเป็นพันวัน ปราณดาบเปลวเพลิงสีน้ำเงินพวยพุ่งพุ่งเข้าโจมตีแขนปีศาจอย่างต่อเนื่อง โดยที่ท่อนแขนปีศาจดิ้นเร่าๆพร้อมกับถูกเปลวเพลิงสีน้ำเงินแผดเผา มา หญิงกวนพุ่งเข้าจู่โจมในระยะประชิดเป็นการเผด็จศึก จู่ๆแขนปีศาจก็มีการฟื้นฟูตัวเองอย่างรวดเร็วครั้นแล้วมันก็คว้ารับดาบของหญิงกวง เกิดอะไรขึ้น หญิงกวงตกใจเป็นอย่างมากใครจะคาดคิดกันล่ะว่าแขนปีศาจจะหยุดการโจมตีของเขาได้อย่างง่ายดาย เมื่อเห็นเหตุการณ์ที่เกิดเฉินเซี่ยงก็ถึงกับใจหล่นแน่นอนเขาตระหนักได้ว่าการโจมตีของหญิงกวงทรงพลังเป็นอย่างมากแต่ทว่ามือปีศาจกลับจับดาบของหญิงกวงเอาดื้อๆปล่อยนะโว้ยยอย หญิงกวงแผ่เสียงคำรามและออกแรงดึงดาบทว่าแขนปีศาจยึดดาบของเขาเอาไว้แน่นไม่ว่าเขาจะพยายามออกแรงดึงอย่างไรก็ไม่สามารถเอาดาบออกมาจากมือของแขนปีศาจนั้นได้ ครั้นแล้วก็มีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้นจู่ๆดาบของหญิงกวงก็มีเลือดสดๆไหลออกมา เพียงอึดใจสั้นๆดาบของหญิงกวงก็ชุ่มชโลมไปด้วยเลือดราวกับว่ามันมีเลือดเนื้อยังไงอย่างนั้น ด้วยความตกใจหญิงกวงจึงได้ปล่อยมือออกจากดาบจากนั้นเขาก็ถอยออกมารักษาระยะห่างและยืนดูสิ่งที่เกิดกับดาบที่ตนหวงแหน ตาข้าบ้างแล้ว เฉินเซี่ยงตะโกนพร้อมตวัดมีดมังกรามคาดในมือส่งออกปราณดาบสุนีบาทโจมตีแขนปีศาจอย่างต่อเนื่อง แม้แขนปีศาจจะถูกโจมตีเข้าอย่างจังแต่มันก็ไม่เป็นอะไร ทำไมมันอึดได้ขนาดนี้ หญิงกวงกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเจ้าหนูไอ้ผีบ้านี่เป็นมารฝันมิติเวลาข้าเกรงว่าพวกเราจะไม่สามารถเอาชนะ ทันใดนั้นแขนปีศาจได้ยืดยาวอย่างกระทันหันและจากเดิมที่เป็นแขนผอมบางก็ได้มีการขยายขนาดใหญ่โต ในขณะเดียวกันพื้นที่ใกล้เคียงได้เกิดการฉีกขาดของห้วงมิติก่อนจะมีแขนปีศาจจำนวนมากโผล่ออกมา หญิงกวงลอยตัวอยู่ไม่ไกลจากตำแหน่งดังกล่าวเขาไม่มีเวลาให้หลบหลีกจึงถูกแขนปีศาจจำนวนมากลุ่มถึง ไอ้ผีบ้าพวกนี้กำลังฉีดบางอย่างเข้าสู่ร่างกายของข้า หญิงกวงตะโกนขึ้น หญิงกวงกรีดร้องอย่างทรมานแม้เขาจะเป็นเทพมารอี้เทียนที่ทรงพลังแต่ก็ไม่มีพลังมากพอจะดิ้นหลุดออกจากแขนปีศาจเหล่านั้น เฉินเซี่ยงที่กำลังยืนอยู่บนกระจกเทพหกวิถีได้บอกให้น้องสาวเสี่ยวจิงใช้พลังจากดวงแก้วชะตามิตรนำพาเขาหลบซ่อนตัวในห้วงมิติ เมื่อเข้ามาซ่อนตัวในห้วงมิติเฉินเซี่ยงก็กล่าวอีกครั้งว่าเสี่ยวจิงย้ายผู้อาวุโสเข้ามาที่นี่เร็ว ยามนี้เฉินเซี่ยงรู้สึกกังวลเป็นอย่างมากเพราะถ้าหากพวกเขาไม่สามารถช่วยหญิงกวงออกมาได้หญิงกวงก็อาจต้องตายในไม่ช้า ครั้นแล้วน้องสาวเสี่ยวจิงก็ปะทุลังจากดวงแก้วชะตามิตรและเคลื่อนย้ายหญิงกวงเข้ามาในห้วงมิติที่ซ่อน ช่างน่าแปลกดูเหมือนว่าการปรากฏตัวของมารฝันมิติเวลาจะสร้างผลกระทบที่ทำให้พวกเราสามารถใช้งานพลังมิติได้ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวอย่างสงสัยพี่ใหญ่หรือจะเป็นไปได้ว่าห้วงมิติของกลุ่มดาวแห่งนี้จะถูกควบคุมโดยปีศาจเหล่านี้ ทางด้านของหญิงกวงได้ปรากฏตัวขึ้นบนกระจกเทพหกวิถีและยามนี้ร่างกายของเขาเปียกชุ่มไปด้วยเลือดสดดูน่าสยดสยองยิ่งนัก เมื่อมองเห็นร่างกายของหญิงกวงอับโลมไปด้วยเลือดสดเฉินเซี่ยงก็ต้องรู้สึกหวาดกลัวไม่ใช่น้อยเป็นเพราะแขนปีศาจไม่ได้ทำการโจมตีที่หนักหน่วงแต่ทว่ามันสามารถสร้างความเสียหายให้กับร่างกายของหญิงกวงได้อย่างร้ายแรง ต้องทราบด้วยว่าหญิงกวงถูกแขนปีศาจจับตัวเอาไว้เพียงช่วงเวลาสั้นๆซึ่งจะเห็นได้ว่าพลังของแขนปีศาจนั้นสะพรึงเพียงใด ช่วยข้าด้วย ยังมีพลังของมันอยู่ในร่างกายของข้า หญิงกวงตะโกนขึ้น เฉินเซี่ยงรู้สึกลังเลเพราะไม่รู้ว่าพลังของมารฝันมิติเวลาเป็นอย่างไร ดังนั้นเขาจึงกังวลว่าตนเองจะพลอยได้รับผลกระทบไปด้วย ท้ายที่สุดพลังของมารฝันมิติเวลาก็ดูน่ากลัวเกินไปแม้กระทั่งเทพมารอี้เทียนที่ทรงพลังอย่างหญิงกวงก็ยังต้องร้องครวญครางอย่างน่าเวทนา ในขณะที่เฉินเซี่ยงครุ่นคิดถึงวิธีการช่วยเหลือหญิงกวงห้วงมิติรอบตัวก็เกิดการบิดเบือนก่อนจะมีกรงเล็บปีศาจพยายามฉีกมิติเข้ามา น้องสาวเสี่ยวจิงไม่คิดรีรอนางออกจากห้วงมิตรที่ซ่อนแล้วจึงควบคุมกระจกเทพหกวิถีทะยานหนีอย่างรวดเร็ว ในยามนี้พวกเขาไม่ได้มุ่งหน้าไปที่ตำแหน่งของหมอกแสงที่มีความสว่างไสวเพราะการมุ่งหน้าไปยังทิศทางดังกล่าวจะทำให้ต้องเสี่ยงอันตรายมากขึ้น หญิงกวงนอนดิ้นอยู่บนกระจกเทพหกวิถีและร้องครวญครางอย่างทรมานเฉินเซี่ยงกัดฟันและตัดสินใจนำเตาเทพท้าพิภพออกมาย่อส่วนให้เล็กลง จากนั้นจึงกดปากเตาแนบหน้าอกของหญิงกวง ผู้อาวุโสข้าจะช่วยเหลือท่านอย่างเต็มที่ขอให้ท่านอดทนเอาไว้ เฉินเซี่ยงกล่าว ครั้นแล้วเขาก็ควบคุมเตาเทพท้าพิภพให้ปลดปล่อยแรงดูดกลืนที่ทรงพลังก่อนจะใช้กระจกเทพหกวิถีเสริมพลังอีกครั้ง ร่างกายของหญิงกวงสั่นกระตุกราวกับเจ้าเข้ายามนี้เขาต้องกัดฟันอดทนต่อความเจ็บปวดพร้อมกับพยายามระงับร่างกายไม่ดิ้นพล่านเพื่อที่เฉินเซี่ยงจะได้ดำเนินการด้วยความราบรื่น เฉินเซี่ยงใช้เวลาเกือบทั้งวันและในที่สุดเขาก็สามารถดึงพลังงานของมารฝันมิติเวลาออกจากร่างกายหญิงกวงได้สำเร็จ เฉินเซี่ยงไม่คิดจะเก็บพลังงานนี้ไว้ทำการศึกษาค้นคว้าโดยปลดปล่อยเปลวเพลิงเผาผลาญมันทันที เหตุผลที่เขาไม่คิดจะทำการศึกษาค้นคว้าก็เป็นเพราะพลังของมารฝันมิติเวลาน่ากลัวเกินไปมันไม่เพียงเป็นพลังงานที่แข็งแกร่งเท่านั้นแต่ยังมีความสามารถในการขยายตัวและแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว แม้จะเป็นพลังงานปริมาณน้อยนิดแต่ถ้าถูกมันเล่นงานเข้าผลพวงย่อมไม่เล็กอย่างแน่นอน ให้ตายเถอะมารฝันมิติเวลาน่ากลัวเป็นบ้า ยามนี้หญิงกวงยังคงนอนอยู่บนกระจกเทพหกวิถีแต่ก็มีอาการดีขึ้นมากแล้ว ปัจจุบันเฉินเซี่ยงยังไม่พ้นระยะการไล่ล่าของมารฝันมิติเวลาและเขายังค้นพบความผันผวนของห้วงมิติได้ตลอดเวลา ยามนี้หญิงกวงไม่กล้าดูถูกเฉินเซี่ยงอีกต่อไปเพราะหากไม่ได้เฉินเซี่ยงช่วยเหลือเขาก็คงตกตายอย่างไม่ต้องสงสัย แน่นอนว่าเขารู้สึกประทับใจในความสามารถและศักยภาพของเฉินเซี่ยงโดยเฉพาะวิธีการขจัดพลังมารฝันมิติเวลาออกจากร่างกายของเขา หญิงกวงตระหนักดีว่าหากเป็นคนอื่นที่ร่วมชะตากรรมกับเขาใครคนนั้นจะไม่เพียงไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้แต่จะต้องถูกเล่นงานไปพร้อมๆกับเขาอย่างแน่นอน เจ้าสิ่งนั้นไม่สามารถทะลุมิติออกมาได้ในฉับพลันพวกมันยังต้องใช้เวลาฉีกห้วงมิติ เฉินเซี่ยงกล่าวขณะที่มองดูห้วงมิติที่กำลังเกิดการบิดเบือน แต่แต่ถึงกระนั้นพวกเราก็ไม่ควรชะล่าใจ หญิงกวงกล่าวและหันมองไปรอบๆด้วยสีหน้าหวาดหวั่นพรั่นพรึงต้องบอกเลยว่าข้าได้ต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังมาไม่น้อยแต่ไม่มีใครทำให้ข้าหวาดกลัวได้เท่านี้เลยจริงๆก่อนหน้านี้หญิงกวงก็คือเทพมารอี้เทียนที่น่าสะพรึง แต่ปัจจุบันเขาแสดงอาการหวาดกลัวต่อสิ่งอื่นราวกับเป็นลูกนก ทำไมอาณาเขตดาราปีศาจถึงกลายเป็นอเวจีดาราอี้เทียนไปได้ เฉินเซี่ยงพึมพำอย่างสงสัยหรือจะเป็นฝีมือของกลุ่มคนจากนภาศักดิ์สิทธิ์จริงๆความลับของอเวจีดาราสมควรถูกค้นพบโดยไอ้พวกระยำในนภาศักดิ์สิทธิ์และพวกมันกำลังใช้วัฏจักรท้าพิภพเป็นสถานที่ทดลอง หญิงกวงสบถอย่างหัวเสียไอ้พวกระยำเหล่านั้นมักสร้างสิ่งที่อันตรายเป็นประจำเฉินเซี่ยงนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์เมื่อครู่ก็กล่าวขึ้นว่าในการเผชิญหน้ากับแขนปีศาจห้วงมิติได้มีการคลายตัวลงชั่วขณะเป็นผลให้ข้าสามารถเคลื่อนย้ายท่านออกมาได้แต่ห้วงมิติรอบตัวพวกเราในปัจจุบันยังคงแข็งแกร่งไม่รู้ว่ามันเป็นเช่นไรกันแน่ บางทีมารฝันมิติเวลาอาจมีการควบคุมห้วงมิติของที่นี่และหากพวกมันจะจู่โจมพวกเราก็จำเป็นต้องควบคุมให้ห้วงมิติอ่อนแอลง หญิงกวงกล่าว เนื่องจากห้วงมิติมีความแข็งแกร่งมากเกินไป จึงทำให้ตราหยกสื่อสารของเฉินเซี่ยงไม่สามารถติดต่อกับคนอื่นได้ ยามนี้เขาคิดว่าหากห้วงมิติอ่อนแอลงตราหยกสื่อสารก็สมควรใช้งานได้ตามปกติ ผู้อาวุโสข้าต้องการย้อนกลับไปยังตำแหน่งที่มีการต่อสู้ เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับควบคุมกระจกเทพหกวิถีให้หยุดตัวทางด้านหญิงกวงต้องตกใจกับคำพูดของเขา ที่นั่นอันตรายมากโชคดีเท่าไหร่แล้วที่พวกเราออกมาจากตรงนั้นได้แล้วเจ้าจะกลับไปเพื่ออะไร หญิงกวงกล่าวถามสีหน้าตื่นตระหนก ผู้อาวุโสข้ามีคนรู้จักอยู่ในอาณาเขตดาราปีศาจหากสามารถติดต่อกับคนรู้จักของข้าได้พวกเราก็จะสามารถทำความเข้าใจสถานการณ์ของที่นี่ได้ดีขึ้น เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยการที่ห้วงมิติในตำแหน่งนั้นคลายตัวลงข้าคิดว่าจะสามารถใช้อุปกรณ์สื่อสารติดต่อกับคนรู้จักของข้าได้ หญิงกวงครุ่นคิดเกี่ยวกับแผนการของเฉินเซี่ยงครั้นแล้วเขาก็พยักหน้าเห็นด้วย ปัจจุบันเขารู้แล้วว่าเฉินเซี่ยงมีศักยภาพและความสามารถไม่ธรรมดาแม้จะไม่สามารถเอาชนะมารฝันมิติเวลาได้แต่ก็มีทักษะเอาตัวรอดที่ยอดเยี่ยม ผู้อาวุโสอาการบาดเจ็บของท่านดีขึ้นแล้วหรือยัง เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ดีขึ้นมากแล้ว หญิงกวงพยักหน้าพลังของไอ้ผีบ้านั่นอันตรายชะมัดมันสามารถทำให้เลือดเนื้อเน่าๆได้อย่างรวดเร็วหากเจ้าไม่มีวิธีการดึงพลังของมันออกป่านนี้ข้าต้องตกตายเป็นแน่ ในระหว่างนั้นเฉินเซี่ยงพบว่าห้วงมิติรอบตัวมีการบิดเบือนเป็นแขนปีศาจที่กำลังจะแหวกมิติออกมาจู่โจมพวกเขา บางทีพวกเราอาจไม่ต้องย้อนกลับไปที่ตำแหน่งเดิม หญิงกวงยืนขึ้นและกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึมไอ้ผีบ้านี่ไล่ตามพวกเราอยู่ตลอดเวลาหากว่าพวกมันต้องการจู่โจมพวกเราก็จำเป็นต้องทำให้ห้วงมิติคลายตัว เฉินเซี่ยงพยักหน้าครั้นแล้วเขาก็มองเห็นกรงเล็บปีศาจแทรกตัวออกมาจากรอยฉีกขาดของห้วงมิติ เขาขอให้น้องสาวเสี่ยวจิงรับผิดชอบการควบคุมกระจกเทพหกวิถีเพื่อหลบหลีกการจู่โจมของแขนปีศาจหลังจากนั้นเขาก็ได้นำตราหยกสื่อสารออกมาติดต่อหาเฉินเทียนหูและเฉินเจินอี เพียงอึดใจสั้นๆตราหยกสื่อสารก็มีสัญญาณติดต่อกลับมาจากเฉินเทียนหู เสี่ยวเซี่ยงเจ้าติดต่อข้าได้อย่างไร ปัจจุบันเจ้าอยู่ที่ใดหรือ เฉินเทียนหูกล่าวถามน้ำเสียงนั้นบ่งบอกถึงความประหลาดใจ ในเวลาไล่เลี่ยกันเฉินเจินอีก็ได้ตอบกลับการสื่อสารเช่นกันเจ้าอันธพาลน้อยเจ้าเข้ามาในอาณาเขตดาราปีศาจอย่างนั้นหรือ แล้วปัจจุบันเจ้าอยู่ตรงไหน เบื้องต้นเฉินเซี่ยงบอกกับทั้งสองฝ่ายเพียงแค่ว่าเขาเข้ามาในอาณาเขตดาราปีศาจเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาเท่านั้น เฉินเทียนหูไม่ได้รู้เกี่ยวกับอาณาเขตดาราปีศาจอย่างไรนักเพราะหลังจากเข้าสู่อาณาเขตดาราปีศาจดาวเคราะห์ตระกูลเฉินก็เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วโดยมุ่งหน้าไปยังหมอกแสงที่มีรูปร่างเป็นหัวมังกร การเดินทางของตระกูลเฉินเป็นไปอย่างเงียบสงบราบรื่น ดังนั้นเฉินเทียนหูจึงไม่ได้รับรู้ถึงอันตรายใดๆการพูดคุยกับเฉินเทียนหูไม่ทำให้เฉินเซี่ยงมีความเข้าเกี่ยวกับอาณาเขตดาราปีศาจเพิ่มขึ้นดังนั้นเขาจึงบอกให้เฉินเทียนหูกับตระกูลเฉินอดทนรอเขาไปพบ เจินอีสถานการณ์ของอาณาเขตดาราปีศาจเป็นอย่างไร ปัจจุบันข้าถูกปีศาจตามไล่ล่ามันเป็นท่อนแขนที่โผล่ออกมาจากห้วงมิติ เฉินเซี่ยงกล่าวยามนี้ข้าไม่รู้ว่าจะจัดการกับเจ้าสิ่งนั้นอย่างไร สิ่งนั้นคือมารฝันมิติเวลา มิน่าเจ้าถึงสามารถใช้ตระหยกสื่อสารติดต่อหาข้าได้ เฉินเจินอีกล่าวดูเหมือนเจ้าจะโชคไม่ดีเอาซะเลย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ